Souvenirs Parfum Vacation on Island น้ำหอมกลิ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นกลิ่นสดชื่นจากแบรนด์ของ Souvenirs Parfum ครับ และวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกับน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งจากบ้านของ Creed ที่มีชื่อว่า Creed Virgin Island Water ครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับแล้วก็จะมาเปรียบเทียบน้ำหอมนั่นเองนะครับสองกลิ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากแบรนด์ของ Souvenirs Parfum นั่นเองครับเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องของเรานั่นเองนะครับซึ่งกลิ่นนี้นะครับเขาทำ inspire มาจากบ้านของ Creed นั่นเองนะครับซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยก็คือกลิ่นของ Souvenirs Parfum Vacation on Island หรือว่า Vacation on Island นั่นเองนะครับแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่ผมจะปล่อยคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็น่าจะอัดคลิปต่อจากวันพรุ่งนี้เลยนะครับต่อจากคลิปนี้เลยนะครับก็คือกลิ่นที่เขา inspire มาจากบ้านของ Creed เหมือนกันแต่ขอยังไม่พูดถึงละกันครับว่ากลิ่นนั้นเนี่ยเขา inspire มาจากตัวไหนแต่ผมว่าความสูสีในเรื่องของกลิ่นความติดทนนานของเขาการใช้งานง่ายของเขาคุณภาพกลิ่นของเขาเนี่ยผมว่าสองกลิ่นนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยมันจะดีเหมือนที่ผมได้พูดไว้ไหมนะครับแล้วมันจะเป็นกลิ่นประมาณไหนเนาะซึ่งอีกกลิ่นหนึ่งเนี่ยก็รอติดตามในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับผมว่ามันเป็นกลิ่นที่ดีมากๆทั้งสองกลิ่นเลยนะครับแล้วก็กลิ่นนี้นะครับ inspire มาจากบ้านของ Creed นะครับก็คือตัว Virgin Island Water นะครับซึ่งผมมีหลอดแบ่งอยู่นะครับซึ่งก็เหลืออยู่นิดเดียวเองนะครับไม่ถึงหนึ่งมิลแล้วมั้งแล้วเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับว่ามันจะมีความเหมือนมีความแตกต่างกันยังไงและผมเนี่ยจะเลือกกลิ่นไหนมากกว่ากันนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับเป็นแบบ Eau de Parfum นะครับสามสิบมิลจำหน่ายอยู่ในราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับห้าสิบมิลจำหน่ายอยู่ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับซึ่งกลิ่นนี้ก็เป็น Scent of the Day ของผมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็กลิ่นนี้นะครับเหมือนเดิมครับ Souvenirs Parfum เขามีขนาดทดลองขนาด สิบ มิลให้ทุกคนได้ลองแล้วนะครับก็จะมากับขวดแบบนี้เลยนะครับซึ่งสเปรย์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสเปรย์ที่ฟุ้งได้ดีมากๆนะครับ อืม คือฉีดทีนี่ก็คือแบบฟุ้งกระจายไปรอบๆแขนที่ผมฉีดเลยนะครับ กลิ่นนี้มันมีความสดชื่นมากๆจากตัวของเลมอนนะครับจากตัวของเบอร์กามอตหรือว่ามะกรูดเนาะซึ่งกลิ่นของความสดชื่นตรงนี้มันค่อนข้างจะเด่นมากๆแล้วก็พุ่งออกมาได้ดีมากๆนะครับแต่ผมจะไม่ได้รู้สึกถึงความสังเคราะห์หรือไม่ได้รู้สึกถึงความ synthetic ตั้งแต่ช่วงต้นเลยครับแทบจะจับไม่ได้จับได้น้อยมากๆนะครับ หรือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ความพุ่งๆตรงนั้นนะมันอาจจะมีนิดนึงนะครับแต่ก็น้อยมากๆนะครับและกลิ่นของมะพร้าวของเขานะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่เด่นมากๆซึ่งเป็น scent profile ที่เด่นมากๆของตัว Creed Virgin Island Water นะครับมันจะให้ feel เหมือนเราไปทะเลไปเที่ยวชายทะเลที่เราได้พักผ่อนเต็มที่เราได้กินน้ำมะพร้าวอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งกลิ่นนี้ผมว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆนะครับ ด้วยความที่กลิ่นมะพร้าวของเขาเนี่ยหลายๆกลิ่นเนาะที่ผมเคยดมน้ำหอมกลิ่นมะพร้าวมานะครับมันจะมีความคล้ายกะทิในช่วง base ครับก็นึกภาพง่ายๆก็คือ Jean Paul Gaultier Le Beau เนาะซึ่งกลิ่นนั้นนะมันมีกลิ่นมะพร้าวเหมือนกันมันมีโน้ตมะพร้าวเหมือนกันเพียงแต่ว่าโน้ตมะพร้าวของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นกลิ่นที่ออกกะทินะครับแต่ว่ากลิ่นนี้ ไม่ได้ออกกะทิเลย แล้วก็เป็นมะพร้าวที่ค่อนข้างจะสดชื่นแซมมากับโน้ตของ citrus หรือว่ากลิ่นของเลมอนกลิ่นของเบอร์กามอตได้ดีมากๆนะครับช่วงกลางถึงช่วง base ของเขานะมันจะเป็นกลิ่นที่มีความละมุนมากขึ้นนะครับด้วยความที่ช่วงต้นเนี่ยจะมีความสดชื่นมากๆเลยใช่ไหมแต่ว่าความสดชื่นของเขานะในช่วงแรกเนี่ยก็จะค่อยๆ tone down ลงมานะครับและกลิ่นมะพร้าวของเขาเนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่เป็นมะพร้าวที่ไม่ได้มีความกะทิเลยนะครับจนถึงช่วง base หรือว่าช่วง dry down ไปแล้วเนี่ยกลิ่นของเขาไม่มีความกะทิเลยนะ แต่มันจะเป็นกลิ่นมะพร้าวที่มีความละมุนมากขึ้น มีความ soft มากขึ้น มีความแอบ gourmand นิดนึงนะครับ ผมจำได้เลยว่าช่วงแรกที่ผมได้ฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้แล้วเมื่อวานก่อนที่จะก่อนที่จะได้ลองน้ำหอมกลิ่นนี้ครับผมไปกินขนมไทยสักสักขนมหนึ่งมาผมจำชื่อไม่ได้นะ แต่ถ้านึกออกหรือว่าถ้ารู้ชื่อมันก็เดี๋ยวจะเอารูปมาแปะขึ้นมาให้นะครับ มันเป็นขนมไทยที่แบบว่าเนื้อมะพร้าวเนี่ยไปโรยข้างบนครับ แล้วเราก็กินกับขนมไทยอันนั้นนะ ซึ่งผมว่ามันให้ภาพแบบนั้นเลย ผมก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นช่วงกลางกับช่วง base ของมันเนี่ยมันจะมีความแอบ gourmand เล็กๆนะครับ ซึ่งมีความหอมหวาน มีความละมุนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ช่วง base นะครับกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่มีความ soft มากๆ จะเป็นกลิ่นที่เหมือนแบบว่าเชื้อเชิญครับให้คนรอบข้างเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้ๆเรามากขึ้นนะครับเป็นกลิ่นของการพักผ่อนเป็นกลิ่นของการไปเที่ยวที่ดีมากๆนะครับโดยรวมของกลิ่นนี้ครับไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้เข้าใจยากแต่เข้าถึงง่ายมากๆนะครับเป็นกลิ่นที่ผมบอกได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครที่ได้ลองกลิ่นนี้น่าจะมีชอบไม่มากก็น้อยนะครับผมตีให้เปอร์เซ็นต์ของคนที่ชอบเนี่ยมากกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กซ์มากๆนะผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดีเช่นกันนะครับและตัวมะพร้าวของเขาเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้แรงจนเกินไปเลยนะครับเป็นมะพร้าวที่ลงตัวกับกลิ่นสดชื่นของเขากับกลิ่นที่แบบว่ามีความเป็น woody ของเขาและช่วง base ของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ทำให้กลิ่นเนี่ยมีความเข้าถึงง่ายมากขึ้นจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะ soft มากขึ้นใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับและกลิ่นช่วงท้ายของเขานะครับจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะลงตัวมากขึ้นได้ดีมากๆนะครับกลิ่นสดชื่นของเขายังมีอยู่นะครับกลิ่นมะพร้าวของเขาก็จะชัดเจนมากขึ้นแต่ช่วง base เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่มีความละมุนมากขึ้นจะเป็นกลิ่นที่มีความกลมกล่อมกันมากขึ้นนั่นเองนะครับมาพูดกันถึงในเรื่องของวาระโอกาสของน้ำหอมกลิ่นนี้กันบ้างนะครับผมรู้สึกว่าวาระโอกาสของน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยมันเหมาะมากๆในการที่คุณจะฉีดไปเที่ยวนะครับไปพักผ่อนวันสบายๆหรือว่าวันหยุดยาวของคุณเนี่ยคุณพกน้ำหอมกลิ่นนี้ไปฉีดได้เลยผมว่าเหมาะมากๆนะครับอย่างเช่นไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาหรือว่าไปเที่ยวบนดอยก็ตามอ่ะผมมองว่ากลิ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆกับวันพักผ่อนวันสบายๆของคุณนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะฉีดไปทำกิจกรรมกลางแจ้งไปออกงานกลางแจ้งไปทำกิจกรรมที่มันอากาศค่อนข้างจะร้อนมากๆเหมือนช่วงนี้ผมว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันนะครับใช้ในอากาศหน้าร้อนได้ดีมากๆนะครับแต่ถ้าเป็นอากาศเย็นๆหรือว่าคุณฉีดไปเรียนคุณฉีดไปทำงานกลิ่นนี้ถือว่าเหมาะเช่นกันแต่กับอากาศเย็นๆผมรู้แอบรู้สึกว่ามันอาจจะต้องฉีดเยอะสักนิดนึงนะครับเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันอาจจะสู้กับอากาศเย็นๆหรือว่าอาจจะสู้กับอุณหภูมิของห้องที่มันเย็นๆขนาดนั้นไม่ได้นะครับกลิ่นมันก็อาจจะไม่ได้กระจายตัวแรงเท่ากับอากาศที่มันร้อนครับอากาศที่มันร้อนเนี่ยผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้จะกระจายตัวได้ดีมากกว่านะครับถ้าคุณจะฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานหรือว่าไป งานพิธีการในช่วงกลางวันผมว่าโอเคมากๆ แต่อาจจะต้องฉีดเพิ่มสักนิดนึงนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ฉีดประมาณ สี่ สเปรย์เนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับกับอากาศหน้าร้อนเนาะแต่ถ้าคุณอยู่ในห้องแอร์เงี้ยก็อาจจะสัก หกถึงเจ็ด สเปรย์นะครับก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยติดทนนานมากขึ้น แล้วก็กระจายตัวได้ดีมากขึ้นนะครับส่วนช่วงกลางคืนผมกลับมองว่ากลิ่นนี้ไม่ค่อยเหมาะนะครับถ้าคุณจะฉีดไปเดทฉีดไปงานทางการช่วงกลางคืน หรือว่าฉีดไปสังสรรค์กับเพื่อนช่วงกลางคืนกลิ่นนี้ตัดออกไปได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณฉีดอยู่กับแฟนที่บ้าน คุณฉีดอยู่กับครอบครัว ดู Netflix and chill หรือว่าอยู่กับตัวเองฉีดเพื่อตัวเองกลิ่นนี้ถือว่าเหมาะมากๆเช่นกันนะครับ มาพูดกันถึงในเรื่องของ performance ของน้ำหอมกลิ่นนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ผมฉีดครั้งแรกนะ เป็น Scent of the Day ที่ผมฉีดเต็มวันดูครั้งแรกของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะพูดในเรื่องของการติดทนนานอะไรมากไม่ได้ แต่ว่าเท่าที่คุยกับเจ้าของแบรนด์ครับ Souvenirs Parfum เนาะเขาบอกว่าติดทนได้ดีมากๆประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงครับ ถ้าฉีดบนเสื้อผ้าเนี่ยก็เกิน แปด ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้ถือว่าเป็นกลิ่นสดชื่นกลิ่นหนึ่งที่คุณสามารถฉีดบนเสื้อผ้าได้นะครับ เพราะว่าโมเลกุลของเขา แล้วก็ความเข้มข้นของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น Edp ก็ตามนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้สามารถฉีดบนเสื้อผ้าของคุณได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีดำก็ตามหรือว่าเสื้อผ้าขาวก็ตามนะสามารถฉีดบนเสื้อผ้าได้นะครับ การติดทนนานของเขาก็จะดีมากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการกระจายตัวของเขานะครับ ผมได้ลองใช้มาเนี่ยตลอดการถ่ายคลิปนี้ หรือว่าตลอดที่ผมจะมาก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่กระจายตัวได้ดีมากๆนะครับ นี่ก็ผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วครับ กลิ่นของเขาเนี่ยยังกระจายตัวให้ผมได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลาได้ดีมากๆนะครับ แต่ถ้าผ่าน สาม ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังจะกระจายอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีออร่ารอบตัวเรามากกว่านะครับให้เราได้กลิ่นตลอดเวลา แล้วก็ให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีน้ำหอมติดตัวเราไปทุกที่ไปตลอดเวลานะครับ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองวันแรกเนี่ย first impression ของผมกับน้ำหอมกลิ่นนี้ผมฉีดตอนอยู่ในรถนะครับ แล้วก็กำลังขับรถกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วผมก็ฉีดที่แขนตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะแบบว่าเวลาขับรถใช่ไหมผมก็จะแบบว่าขับสองมืออะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่แบบเอามือขึ้นมาบนพวงมาลัยผมจะได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้ตลอดนะครับ มากกว่าอีกกลิ่นหนึ่งด้วยซ้ำนะที่เขาส่งมาให้ผมได้รีวิวแล้วก็จะปล่อยในวันพรุ่งนี้กลิ่นของ Vacation on Island เนี่ยจะกระจายตัวได้ดีมากกว่าด้วยซ้ำนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะผ่าน สาม ชั่วโมงไปนะครับแต่กลิ่นของเขาเนี่ยยังกระจายตัวได้ดีแน่นอน แล้วก็คุณจะได้กลิ่นตลอดเวลาแน่นอนครับแม้จะผ่านไป หกเจ็ด ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้กระจายตัวได้ดีมากๆนะครับถ้าให้สรุปเลยนะครับสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับถือว่าเป็น scent profile ถือว่าเป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายมากๆเข้าถึงง่ายมากๆนะครับและยูนิเซ็กซ์ด้วยนะครับผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดีมากๆนะครับเหมาะกับอากาศหน้าร้อนแบบนี้มากๆครับเดือนมีนาเมษาพฤษภาหรือว่าตลอดทั้งปีของบ้านเราเนี่ยน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าดีมากๆนะครับและในเรื่องของวาระโอกาสน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าทำงานของมันได้ดีมากๆในหลากหลายวาระโอกาสมากๆในช่วงกลางวันเลยนะครับและในเรื่องของ performance ของเขานะครับมันก็เป็นน้ำหอมสดชื่นในกลิ่นหนึ่งอะเนาะเพียงแต่ว่าในเรื่องของความเป็น Edp ด้วยแล้วในเรื่องของความเป็น scent profile ที่ดีมากๆด้วยแล้วเนี่ยการติดทนนานของเขาคุณแทบจะไม่ต้องห่วงเลยนะครับและในตัวกลิ่นของเขาผมว่าคุณภาพธรรมชาติ มากๆ ไม่รู้สึกถึงความ synthetic ใด ๆ เลยนะครับ ถือว่าเป็นกลิ่นมะพร้าวกลิ่นหนึ่งที่ unique มากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นมะพร้าวที่ไม่มีความเป็นกะทิเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบกลิ่นมะพร้าวที่แบบออกกะทิ หรือว่าไม่ชอบมะพร้าวที่มันหวานขนาดนั้นอะไรเงี้ย หรือว่าแบบไม่ชอบมะพร้าวที่มันออกขนมขนมอะไรเงี้ย ผมว่ากลิ่นนี้คุณสามารถลองได้แล้วคุณก็น่าจะมีความชอบมากกว่าไม่ชอบเหมือนผมแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ ก็คือ Creed Virgin Island Water นะครับ ว่าผมจะมีความชอบจะมีความรู้สึกยังไงบ้างกับน้ำหอม สอง กลิ่นนี้นะครับ โอเค กลิ่นของ Creed นะครับ ช่วงเปิดเนี่ยมันจะมีความสดชื่นมากกว่า แต่มันจะเหมือนเป็นแบบว่าสดชื่นรวมๆอ่ะ แล้วก็จะมีความเย็นของกลิ่นมากกว่านะครับ ผมจะจับได้ถึงความเป็นเลมอนที่ชัดมากกว่ากลิ่นของมะกรูดนะครับ เลมอนในที่นี้เนี่ยมันจะมีความเย็นของมันด้วยนะ แล้วก็จะมีความให้เรานึกถึงแบบว่าไอติมมะนาวอ่ะเออประมาณนั้นนะครับ เหมือนเราไปชายหาดเนาะ แล้วเราก็ได้กินไอติมกลิ่นมะนาว หรือว่าเราได้กินไอติมรสมะนาวไปด้วยอะไรเงี้ย มันให้ feel แบบนั้นได้ดีมากๆนะครับ มันมีความสดชื่นที่พอๆกันเพียงแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นของ Creed เนี่ยมันเหมือนจะมีความเย็นที่ผิวมากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าให้ feel ของความดับร้อนอ่ะ ผมว่ากลิ่นของ Creed เนี่ยจะให้ feel ที่แบบว่าดับร้อนได้ดีมากกว่าตัวของ Souvenirs Parfum นะครับ แต่กลิ่นมะพร้าวของเขาเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่บนตัวผมนะ กลิ่นมะพร้าวจากตัว Creed นะผมจะไม่ค่อยได้กลิ่นสักเท่าไหร่นะครับ มันเหมือนจะเป็นมะพร้าวที่ค่อยๆมามากกว่า เออ มันจะแบบไม่ได้เด่นเท่ากับกลิ่นของ Vacation on Island นะครับ กลิ่นนี้เนี่ย Souvenirs Parfum กลิ่นเนี้ยมันจะได้กลิ่นมะพร้าวตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับ เหมือนจะได้กลิ่นที่มันมีความเป็นมะพร้าวที่มันเหมือนแบบว่ามีความเป็นเปลือกมะพร้าวด้วย ไม่ได้รู้สึกถึงน้ำมะพร้าว หรือว่าไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นเนื้อมะพร้าวเท่ากับกลิ่นของ Souvenirs Parfum นะครับ แล้วกลิ่นของเขาผมรู้สึกว่าในเรื่องของการกระจายตัวการติดทนนานของเขาเนี่ย การกระจายตัวของ Creed เนี่ยไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับ เป็นกระจายตัวแบบว่ารอบๆตัวเรามากกว่า ไม่ได้พุ่ง ไม่ได้ฟุ้งเท่ากับกลิ่นของ Souvenirs Parfum นะครับ ถ้าในเรื่องของ performance ผมว่า Souvenirs Parfum ชนะขาดเลยนะครับ ถือว่าเป็นกลิ่นที่ติดทนนานกว่า กระจายตัวได้ดีมากกว่านะครับ และถ้าในเรื่องของ scent profile ผมว่ากลิ่นของ Creed จะมีความสดชื่นมากกว่า คุณจะจับได้ถึงความเย็นๆที่ผิวมากกว่า แต่มันจะไม่ใช่กลิ่นที่มะพร้าวเด่นเลยนะครับ ไม่ใช่มะพร้าวเด่นจะเด่นในตัวของ citrus จะเด่นในตัวของเลมอนซะมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีความเป็น woody รองพื้นมานะครับ กลิ่นของมะพร้าวเนี่ยมันเหมือนจะลอยขึ้นมามากกว่าให้เราได้ feel แต่ว่ามันจะไม่ได้ชัดเท่ากับกลิ่นของ Souvenirs Parfum นะครับ ซึ่งช่วงหลังเนี่ย Souvenirs Parfum ของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่มีความละมุนมากขึ้นเนาะ อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเป็นกลิ่นมะพร้าวที่ละมุนมากขึ้น จะเป็นกลิ่นมะพร้าวที่เข้าถึงง่ายมากขึ้น จะลดความสดชื่นของเขาลงมานะครับ แต่กับกลิ่นของ Creed ช่วงหลังมันจะมีความมะพร้าวมากขึ้น เพียงแต่ว่ามะพร้าวของเขาเนี่ย ผมว่าทำได้ไม่ดีเท่ากับกลิ่นนี้นะครับ Souvenirs Parfum ในเรื่องของตัวมะพร้าวของเขานะทำได้ดีมากกว่านะครับ และถ้าถามว่าคุณภาพกลิ่นของตัวไหนดีกว่ากัน และในเรื่องของ performance ตัวไหนดีกว่ากัน ซึ่งผมได้พูดในเรื่องของ performance ไปแล้วเนาะว่าผมให้ Souvenirs Parfum ดีกว่านะครับ และในเรื่องกลิ่นเนี่ยผมชอบตัวไหนมากกว่ากัน หรือว่าตัวไหนมันดีมากกว่ากันเนาะอันนี้ผมขอตอบในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองละกันนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า Souvenirs Parfum กลิ่นของเขา performance ของเขา ราคาของเขาทำได้ดีมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของการกระจายตัวการติดทนนานของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากกว่า Creed เยอะพอสมควรเลยนะครับ และถ้าถามว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันนะครับ ระหว่างสองกลิ่นนี้นะครับ ผมสามารถตอบตรงนี้ได้เลยว่าผมชอบ Souvenirs Parfum Vacation on Island มากกว่านั่นเองนะครับทำไมนะครับทำไมผมถึงชอบกลิ่นนี้มากกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นมะพร้าวที่ผมค่อนข้างจะชอบอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมมีตัว Jean Paul Gaultier Le Beau อย่างเงี้ย ซึ่งผมชอบกลิ่นนั้นมากๆ มันเป็นกลิ่นมะพร้าวที่มีความกะทิ ซึ่งเราตัดตรงนั้นออกไปเนาะ เพราะว่ากลิ่นกะทิเนี่ยผมชอบส่วนตัวนะ เออ ตรงนั้นผมชอบส่วนตัว แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นมะพร้าวที่มีความเป็นกะทิมากจนเกินไปก็ได้นะครับ ซึ่งกลิ่นนั้นนะถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นมะพร้าวที่มีความเป็นกะทิข้นๆอะไรเงี้ย คุณอาจจะไม่ชอบกลิ่นนั้นไปเลยก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบเนาะ แต่ก็ละไว้ละกันนะครับแต่ว่าที่ผมชอบกลิ่นนี้มากขึ้นนอกจากโน้ตของมะพร้าวแล้วเนี่ยโน้ตของความสดชื่นของเขาเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีมากๆนะครับช่วงต้นคุณจะจับได้ชัดเจนมากๆจากตัวของเลมอนจากตัวของเบอร์กามอตจากตัวโน้ตต่างๆที่มันเป็นความเป็น citrus อะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันพุ่งออกมาได้ดีมากแล้วก็มีความ fresh มีความสดชื่นมากๆและยิ่งแซมมากับกลิ่นมะพร้าวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันลงตัวมากๆนะครับพอกลิ่นช่วงกลางถึงช่วง base เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่มีความละมุนมากขึ้นและ develop กลิ่นไปในทางที่เข้าถึงง่ายมากขึ้นใช้งานง่ายมากขึ้นแล้วก็กลิ่นนี้ไม่ต้องเถียงกันเลยว่าผู้ชายใช้ได้ไหมผู้หญิงใช้ได้ไหมถือว่าเป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กซ์มากๆนะครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะที่ผมชอบกลิ่นของ Souvenirs Parfum Vacation on Island มากกว่านั่นเองนะครับแต่อันนี้ก็เป็นในเรื่องของความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนแล้วกันเนาะถ้าใครที่จะลองกลิ่นนี้หรือว่าถ้าใครที่จะลอง Creed แล้วเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะว่าคุณชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันเนาะแต่ถ้าในคลิปนี้ผมขอตอบว่า Souvenirs Parfum Vacation on Island ชนะในคลิปวิดีโอนี้และผมชอบมากๆนะครับแนะนำให้ทุกคนได้ลองครับแล้วก็ผมคิดว่ากลิ่นนี้เนี่ยไม่แน่เหมือนกันว่าผมอาจจะมีขวดเต็มให้ทุกคนได้ดูนะครับก็แอบบอกไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากๆแล้วก็น่าจะตามเก็บหลายๆกลิ่นของ Souvenirs Parfum ของเขานะครับอุดหนุนเจ้าของแบรนด์ด้วยแล้วก็เป็นการแบบว่าเก็บสะสมของน้ำหอมแบรนด์นี้กับตัวเองด้วยนะครับเพราะว่ากลิ่นนี้มันดีจริงๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองมากๆนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมแล้วก็เปรียบเทียบน้ำหอมสองกลิ่นนะครับซึ่ง Souvenirs Parfum นะครับเขาก็ออกตัวใหม่ล่าสุดมานะครับก็คือกลิ่นนี้นะครับ Vacation on Island นะครับ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ผมจะมารีวิวในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็รอติดตามคลิปคลิปนั้นกันได้เลยนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณเคยลองทั้งสองกลิ่นนี้ไหมนะครับ แล้วก็ผมแนะนำให้ทุกคนได้ลองสองกลิ่นนี้มากๆเนาะ ถึงแม้ว่า Creed เนี่ยเขาจะออกมานานแล้วก็ตามนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่า Creed ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยลองนะ ซึ่งผมก็แนะนำให้ลองเหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าคุณจะมาลองกลิ่นของ Souvenirs Parfum เลยก็ได้ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปลองบ้าน Creed เลยก็ได้ ผมว่ากลิ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่ดีมากๆนะครับ และด้วยความที่ Creed Virgin Island Water เนี่ยเขายังไม่ค่อยที่จะแบบว่ามีตัวไหนที่จะเอามาเทียบกันได้ หรือว่าไม่ค่อยที่จะมีตัวไหนที่เอามาเปรียบเทียบกันได้ดีขนาดนั้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเขายังไม่มีตัวโคลนออกมาเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยเท่ากับ Creed Aventus หรือว่า Millesime Imperial อะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีความ unique ในตัวกลิ่นที่ดีมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ